ผมได้เลยเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยจบกันไปแล้วนะครับผมเพลงรักไม่รู้ภาษานะครับผมใครที่ยังไม่เคยดู หรือว่ายังไม่เคยฟังก็สามารถไปดูย้อนหลังกันได้
ใช่ครับก็สามารถดูได้ใน
วันดี
วันดีใช่ครับ
ครับผมแอปพลิเคชันวันดี
เปิดได้ แล้วก็ True ID ด้วยใช่
พูดถึงเราย้อนกลับไปแล้วเราขอย้อนกลับไปอีกก่อนที่จะมาเล่นซีรีส์เรื่องแรกด้วยกัน
ใช่เราเคยเป็นบอยแบนด์กันมาก่อนนะฮะ
เออ
หมายถึงว่าณวันหนึ่งอ่ะในอนาคตอ่ะแล้วเราพูดว่าเราเคยเป็นบอยแบนด์มาก่อนเนี่ย
เออ
มันเริ่มรู้สึกแบบมีอายุแล้วเนาะ
จริงเหรอนี่เราพวกเราแก่กันหรือยังครับ
ยังเขาไม่ยอมตอบหรอกเพราะว่าเราโตขึ้นไปด้วยกันเรื่อยๆไง
เขาก็บอกว่าไม่กล้าพูดเดี๋ยวดูแม่ด้วยลูก
เออไม่แต่เขาจะบอกว่าวัยรุ่นไม่วัยรุ่นสมัยนี้อยู่ที่ใจแล้วเดี๋ยวนี้เขาขยับ gen อายุไปแล้วไม่ว่าจะ gen ไหนก็สามารถช็อปได้ที่
ช็อปได้ที่ TikTok Shop นะครับผมยิ่งตอนนี้เขามี 11 11 ลดอลังแห่งปีเขาแจกโค้ดลดกว่าพันล้านใบ
ใช่
ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 11 พฤศจิกายนนี้นะครับผมแจกเยอะมากๆเลย
ใช่ และโค้ดเราก็ใส่ได้ด้วยนะครับผม
ครับผมกับโค้ดที่มีชื่อว่า TikTok Shop 11 11 X อู่รถ
TikTok เออ
อุ้ย นี่คือเราสคริปต์เราก็แม่นนะ
จริง
เฮ้ยจริงๆก็หลายรอบได้นะเนี่ย
งานไหนจ้างเราไปก็คุ้ม
จำได้นี่คือร้องเพลงเอาจริงๆนะขนาดไมค์เนี่ยเสียงยังดีขนาดนี้
โอ้โห
โอ้แล้วถ้าไมค์ตัวใหม่มาเนี่ยมันจะเสียงดีขนาดไหน
ผมอยากดู น้องออฟโรดแสดงแล้วใหม่ออฟโรดด้วย
จริงๆอยากเอาน้องออกมาใช้เหมือนกันเขาบอกว่าเดี๋ยวปลายเดือนนี้น่าจะได้แล้วมั้งครับ เอ้ยเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวโอ้ธันวาเนี่ยพฤศจิกาปลายพฤศจิกาธันวาโอ้โหก็ ทำงานได้เต็มๆเลยไปกับพี่อู๋ด้วย
จริง จริงครับ แต่ว่าพูดถึงความคิดถึงแล้ว
ครับ
จะขาดเพลงนี้ไปไม่ได้ครับ
ไปเรา ขอไปยืนตรงนี้หน่อยนะครับผมจะได้อยู่ตรงกลางใจของทุกคน
เพลงสุดท้ายคืนนี้ใครร้องได้ร้องไปด้วยกันนะครับผม จะก่อนอีกหนึ่งครั้ง ต้องการให้นานแค่ไหนกัน ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ จะจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง จะจูบได้นานแค่ไหนกัน ที่ถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป Last kiss last kiss ในใจฉันมีอะไรมากมาย Oh yeah this is the last kiss ในใจฉันมีอะไรมากมาย This is อยากจะให้เห็น หัวใจที่ฉันเก็บเอาไว้ ให้เธอ ได้รู้ถึงทุกใน ถ้าเธอเราดาวทุกดวงรวมเป็นจักรวาลนี้ไง ความใกล้เคียงความรักในใจ น้อยไป เวลามันมีน้อยไป ไม่พอให้ฉันเข้าใจ เธอ จะกอดได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องกอดได้นานแค่ไหนกัน ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ จะจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องจูบไปนานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอด Let you go เธอเป็นโลกทั้งใบตอนนี้เธอได้ยินไหมว่ามันน่ารักดีฉันขอลา I just wanna ride ให้ฉันเธอติ I do think you can the time go down แค่ได้เธอมันก็โคตรดีตอนนี้อยู่กับเธอคิดถึงทุกที ช่วยร้องหน่อยได้ไหมครับ น้อยไป เวลามันมีน้อยไป ไม่พอให้ฉันเข้าใจ เธอ จะกอดได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องกอดได้นานแค่ไหนกัน ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอรู้ถึงรักที่มีจะจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง จะจูบไปนานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป If this is the last time. น้อยไป เวลามันมีน้อยไป ไม่พอให้ฉันเข้าใจ เธอ จะกอดได้เพียงหนึ่งครั้ง จะจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องจูบไปนานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป Last kiss ในใจฉันมีอะไรมากมาย Oh yeah this is ต้องจูบไปนานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป กรี๊ดมาจ้ากรี๊ดมาอีก มาอีก ขอเสียงกรี๊ดให้กับต้าห์อู๋ออฟโรด สุดๆวอร์ม